เกลลี่นะคะ ซ้อมเพลงอะไรคะ
ท้องแพงอ้าย
แพงอ้ายไป
น้องก็อยู่คนเดียวมาโดน
เอ้า หายไปไหน หายไปไหนอ่ะ
นี่ไงเขาไม่มี
ไม่มีเหรอเอาเอาเอา โอเคโอเคเอาเอามามาขอโทษขอโทษขอโทษ ธันวาให้กำลังใจพี่ตรงนี้นะ เออให้กำลังใจพี่
ตลก
ต้องหัวเราะ ไป
No
ไป
no
ไป
no
อะไรไม่ส่งสัญญาณอะไรเงี้ยไปก็คือร้องไง
เสียงดังทำไม เดี๋ยวว่าก็เหมือนนะเดี๋ยวว่าก็เหมือนนะ
เอาใหม่ใหม่ เธอมาหัวเราะ
น้องก็อยู่คนเดียวมาเดินบ่มีใครคนใดเข้ามาหรือมันเป็นเพราะโชคชะตาที่นำพาเราพบกันเห็นอายุคนเดียวแบบนี้หวังว่าแฟนไอ้คงบ่มีละมันคงเป็นเรื่องที่ดีนะที่เราได้พบกันฮักอายคืนฮักอายคืน
เกลลี่อะไร ตลกธันวาทำไมหัวเราะอะไรโอ้โหทำไมหัวเราะอะไรโอ้โห
อายุคนเดียวแบบนี้หวังว่าแฟนไอ้คงบ่มีละ
หวังว่าแฟนไอ้ของบะหมี่แหละ
มันคงเป็นเรื่องที่ดีนะที่เราได้พบกันฮักอายมันคือสิ่งดีนะ
อะไร
มันมีคำว่าคือดีนอนอย่างนี้ด้วย
อ่ะอีกรอบนึงนะคะอีกรอบนึงอ่ะเตรียมตัวค่ะ ธันวาเต้นตรงนี้นะ
น้องก็อยู่คนเดียวมาโดนบ่มีสายคนใดเข้ามาหรือมันเป็นเพราะโชคชะตาที่นำพาเราพบ
เสียงหาย พี่เกลซ้อมเพลงนะคะว้าว ระหว่างเกลลี่ซ้อมเพลงธันวาคึกคืนนะโย่ อะไรอะลูกฮะอะไรครับธันวาโดดปุ่มชอบกระโดดเหรอ นี่นะคะพี่เกลลี่น้องกระโดดมาก็เลยไม่ได้ซ้อมเพลงแล้วใช่ไหมเออ โย่ โอเคค่ะทุกคนแล้วติดตามฝากติดตามผลงานน้องเกลลี่ด้วยนะคะ cover เพลงแพงอ้ายนะคะ
โอ้ย
อ่าจะเป็นยังไงนั้นคอยติดตามกันด้วยนะสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะบ๊ายบา
บ๊ายบายเสียงดังจังเลยเสียงดังจังเลยดูกินนมเลอะปาก
ย
โย่ บ๊ายบาย โย่